หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ แปดถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมชาวเมษนะคะ อาจจะมีเรื่อง เอ่อ เครียดนะคะ หรือว่าท้อแท้ผิดหวัง เรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวน หรือว่าขึ้นลงได้ง่ายนะคะ เนื่องจากบรรยากาศรอบข้างนะคะ บางรายอาจจะเพราะสุขภาพส่วนตัวนะคะ โดยรวมสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องกุ้มใจนะคะ ในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีเรื่องให้เซ็งให้เครียดไม่เป็นไปตามเป้านะคะ เพราะฉะนั้นชาวเมษต้องมีการวางแผนหนึ่งแผนสองสำรองไว้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ผ่านพ้นอุปสรรคในสัปดาห์นี้ไปได้ ก็อย่ามัวเศร้านะคะ กับเรื่องเก่าๆเดิมๆ หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ แก้ไขอะไรไม่ได้ก็พยายามมองหาวิธีทำให้ดีขึ้น หรือว่าช่องทางใหม่ๆ มองหาโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ การเงินช่วงนี้นะคะ ถ้าได้รับเงินพิเศษเข้ามานะคะ ก็จะเป็นรายรับที่ เอ่อ ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ หรือเป็นโชคลาภฟุกๆนะคะ ทั้งนี้ชาวเมษก็ยังมีโชคในเรื่องของการช่วยเหลือจากคนรอบข้าง หรือว่าเรื่องของ เอ่อ โชคลาภความสำเร็จเข้ามาได้นะคะ โชคลาภฟุกๆแบบนั้น ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้สภาพจิตใจ จะควบคุมร่างกายนะคะ ชาวเมษต้องอย่าท้อแท้นะคะ พยายามฮึดสู้ ทำจิตใจให้แจ่มใสเข้าไว้นะคะ ร่างกายก็จะได้แข็งแรงตาม พร้อมสู้พร้อมลุยกับอุปสรรคนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีรักที่เพิ่งจบไปยังลืมไม่ได้ หรือคนที่เล็งๆอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องให้ไม่แน่ใจหรือว่าต้องลังเลใจอยู่นะคะ ก็ยังไม่ใช่ช่วงที่ต้องเริ่มต้นในสัปดาห์นี้ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องห่างจากคนรักนะคะ เพราะเรื่องงานหรือว่าเรื่องสุขภาพ เรื่องของความจำเป็นบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะไม่ได้สวีทหวานโรแมนติกมากนักนะคะ ก็พยายามติดต่อพูดคุยกันนะคะ ภาพรวมเป็นสัปดาห์ที่ต้องอดทนทั้งกายและใจสำหรับชาวเมษในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ